ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เรามาอยู่กับครอบครัวพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาพบพ่อพ่อพบกันอีกแล้วพี่น้องสามมือรวดเลยข่อยงวดนี่เพราะว่าข่อยหูจักมูมูเจ้านี่ได้เงิน
ครับ <laughs>
<laughs> พากันหมานเงินดิจิตอล
ครับผม
แต่ว่าคนกันโอ้ยเดี๋ยวนี้หาสิ่งซื้อสิ่งซื้อของ
ครับ
เออเอาอย่างหนึ่งก็อย่าลืมเด้อซื้อควายแต่เลี้ยงน้ำเด้อพี่น้อง
ครับผมอ่า
เออมันจังยั่งอ่ะนะ
แม่นเอาไว้ถ้าออกแม่แพร่ลูกเนาะ
แมน
อ่าให้ลูกหลานได้เบิ่งได้
อืม
ไอ้เลี้ยงพัฒนาต่อไปพี่น้อง
นี่ละซ้ำซ้ำกับปุกออมสินเฮา
อืมครับ
เมื่อยั่งแท้
ครับผม
เอาไอ้เมื่อนี้วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดเด้อ
ครับผม
อี พี ที่เก้าสิบสี่
ครับ อี พี ที่เก้าสิบสี่เนาะครับเนาะ
ก่อนอื่นขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ข่อยก่อนเด้อ
ครับ
ไอ้แม่ใหญ่แม่ยักษ์ร้อยสี่สิบเจ็ดไปหาคุณแม่ย่าเด้อ
ครับ
คุณคุณแม่ยาอยู่อยู่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ละ
ครับผม
เพิ่นบอกแจบใจเพิ่นมาเบิ่งหน้าคอกอีก
อืมครับผมเพิ่นมา
โอ้
<coughs> มาฮอดหน้าคอกเลยเนาะ
ใจคอยก็อยากให้มาจังสละสู้คนขันบ่ไก่
อ่า ครับ แมนแมนกับมามาเรียนเอ่อมาเรียนมาเบิ่ง
มาเบิ่ง มาเบิ่งมา
มาจับมาบายเบิ่งพี่น้อง
มาจับมาบ่ายเบิ่งมาจุงเบิ่งพัดเบิ่งมาลูบหัวโอ้ยเพิ่นมาฮอดเพิ่นมาฮอดแปะข้านั่นละเพิ่นก็มามักคักหลายมืออื่นเด้อพอไก่จัดส่งข่อย
ครับ อืม ครับ อืมครับผม
เอาให้ขอบคุณหลายๆคำหน้าคุณหลัง
ครับ
เอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเฮือนเจ้าเด้อแม่ย่าเด้อ
ครับผมเอามื้อนี้เฮามีนำเสนอพี่น้องจักตัวพ่อ
เอา เมื่อนี้มีมินิเมื่อนี้
อืม
เมื่อนี้มีวัยรุ่นฟันน้ำนม
ครับเป็นแม่สาวเนาะเป็นสองสายเลือดเนาะ
แม่นสองสายเลือดเลย
อ่าเป็นสายเพชรอุดรกับสายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มูเจ้าพิจารณาเอาสองตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า ครับผมก็คือว่าแหละพี่น้องเฮียนได้ก็ได้หลายคนเนาะก็ร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ
ร่วมกัน
อ่าหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็คือว่าล่ะเอามาซื้อควายไปไว้ถ้าเลี้ยงพี่น้อง
เออ นี่ละ
อืมเอาเบิ่งกันกับแม่แรกเลยครับ
โต แม่นี่เด้อความสูงของเพิ่นร้อยสี่สิบบวกลบเด้อ
ครับ
อายุเพิ่นสิบเก้าเดือน
อืมอายุสิบเก้าเดือน
เพิ่นเป็นสายเบิ่มเป็นลูกเบิ่มพันล้านล้านเปอร์เซ็นต์
เป็นลูกของพ่อเบิ้มพันล้านน่ะเอกสารเขามีเนาะพ่อ
มีใบมีหลอด
อืมเป็นฟันน้ำนมมันบ่พ่อ
แควน้ำนม
อ่าฟันน้ำนมแม่เพิ่นนี่เป็นสายได้ครับ
สายอุทัย
อ่าเกิดจากแม่สายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าโตลูกโตเพิ่นนี่เป็นลูกของพ่อเบิ้มพันล้าน
แม่น ถูกต้อง
อ่าแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดพ่อ
ร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบห้าบ่หลุดเลย
อ๋อครับเป็นแม่สายอุทัยเด้อครับเกิดจากแม่สายอุทัยร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบห้าเนาะแม่เพิ่นเนาะ
อายุสิบแปดเดือนได้ร้อยสี่สิบแล้วก็ถือว่าโอเคไม่สอนคักก็แม่
สิบ สิบเก้าเดือนพ่อสิบเก้าเดือนนะสิบเก้าเดือน
เออสิบเก้าเดือน เออ
อ่าวัยรุ่นฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อมือนี้เด้อมีตั้งแต่วัยรุ่นครับ
แมน มูเจ้าขึ้นเบิ่งเอาโลดแต่ซ้ำนี่ก็ยังซ้ำนี่
เนี่ย อ๋อตัวโค้งสร้างไหมพี่น้อง
พุ่นพุ่น
โค้งสร้างใหญ่ยาวพ่อเดินในอีกน้อยนะเดินในอีกน้อยนึงครับเออเดินเดินจัดท้ายพี่น้องเบิ่งจักหน่อย
เอามาเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยฮะ มาเอ๊บ
เออ
เอออีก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 
เอาอีกเจ๊กนึงบัดนี้อีกข้างนึง้พ่อ
โอ เจ๊ก
นี่พี่น้องเบิ่งเอาครับผม
เอาพูด
เนี่ยเบิ่งหน้าตาอัตลักษณ์เลยพี่น้อง
เอาเอาเปิดไว้ก่อนเดี๋ยวพญาไก่เปิดไว้สี่สิบเจ็ดคะแนน
โอ้ โอ้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเป็นราคาเปิดเด้อพี่น้อง
แม่ บอก เออห้าวัยรุ่นห้ามูเจ้าเบื้องข่อยใจร้อนเล็กน้อยนะ
อืม <laughs> อาผู้ใดเฝ้าเนาะ
ผู้ใดเฝ้าเออเงินพ่อเพิ่นบ่นะได้ต้อมกันนะนะแต่ว่ามักอยู่โตคุ้ยแต่ว่าเงินบ่ถึงก็มี
อืมครับผม อ่าให้
จังซี่ล่ะ
ให้ถามกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อถามกันก่อน
ถามกันก่อนเด้ออย่าคือโตแม่เผือกเด้อ
เดี๋ยว ครับผมเอาเบิ่งอัตลักษณ์ได้พ่อเนี่ย
โอ้ยแม่งบักกับเบี้ยเจ้าแม่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออัตลักษณ์ชัดเจนแห้งครับ
เอาตาแต้มแก้มเจ้ากระจ้ำเบิ่ง
ตาเต้ม ตาเต้มเจียมจ้ำเบิ่งพี่น้องว้าเถอะอ่องคอพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนำเสนอข้อก่อน ข้อสามอ่อง
ปานแต้มสีไว้อรถเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยอัตลักษณ์เด่นชัด
เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เนี่ย
สายอุทัยเฮา
ครับผมโอ้พาวใหญ่แข้งขาหุ่นกำไรเบิ่นพี่น้อง
ท้ายข้างๆนำ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเล็บครับเล็บงามงามพี่น้องเบิ่งครับหุ่นเล็บเนี่ย
เออเล็บ เล็บน้อยก็กอดดี
ครับเนี่ย หุ่นอ่ะพี่น้อง
เอาเอามึงก้มก้มก่อนตอนก้ม
อืมเนี่ยเบิ่งทรงเขาพี่น้องครับ
โอ้ยพุ่นเห็นเนาะ
กระบาลใหญ่ครับกระบาลหัวใหญ่นี่พี่น้องเบิ่งเขาครับ
เอาเอาพุ่น ห้องครูเด้อ ไม่ขวัญทัดบาล่าก็มี
เนี่ยเขา อืมครับ
โอ้ยนะ
เนี่ยเขาตกขั้นซ้อนงามพี่น้อง
ฟันน้ำนม
เนี่ยแม่เพิ่นเป็นสายอุทัย อ่าแต่ว่าโตส่วนโตเพิ่นนี่เป็นลูกเบิ้มพันล้านเนาะครับเนาะ
เบิ่มพันล้านล้านเปอร์เซ็นต์
เอกสารมีครบพี่น้อง
เอาเบิ่งยางรอบตัวเพิ่นเลยบัดนี้
อุ้ยพี่น้องเอ้ยเอาพ่อจุงย่างเลยก็ได้พ่อเออจุงย่างพี่น้องเบิ่งครับเนี่ยเบิ่งช่วงท้ายพี่น้อง
แข้งขาดี อือเอายางยางโอ้ยได้เงา
เนี่ยท้ายใหญ่ๆสูงๆเลยครับหางหลายแห้งพี่น้อง
เอา พุ่น
เนี่ย
โอ้ยข่อยแนะนำเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
กล้วยน้อยสองตัวนี่ถ้าเบิ่งตัวสุดท้าย
เนี่ยครับผม
นำ
อุ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
ประกอบการตัดสินใจเปิดไว้สี่สิบเก้าเด้อเป็นลูกเบิ่มพันล้าน
เอาอย่างเอาเอาเอาเดินหน้าได้พอเดินหน้าเออ
แม่เพิ่นนี่เป็นสายอุทัยเด้อ
ผมเท่าได้ก็พอแล้วค่ะ
สี่สิบเจ็ดคะแนน
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นสี่หมื่นเก้าเด้ออ่าบ่แม่นสี่หมื่นเก้า
แม่น บ่สี่สิบเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดครับเนี่ยเป็นราคาเปิดราคาห้องครับผม
เออสี่สิบเจ็ด อืมเอาหุ่นบู้ยหุ่นเป็นไง
อู้ยาวยาวพี่น้องยาวแล้วก็โครงสร้างโครงสร้างมา
เงา ว้าดโถ
ครับผมเป็นควายที่โครงสร้างดีครับผม
แล้วก็อีกเดียนอย่างหนึ่งอัตลักษณ์เพิ่นดี
ครับเนี่ย
อัตลักษณ์เพิ่นข้อสามอ่อง
ครับผม
สาม
เนี่ย
สามอ่องเด่นชัดเลย
เนี่ยเป็นควายที่อัตลักษณ์ดีเนาะพ่อเนาะอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้อง
แมนแมนแมน
เนี่ยมันสิเบิ่งเบิ่งง่ายแห้งพี่น้องควายอัตลักษณ์ครับ
ขวนกะงาม เขาข้อเขาหางดีลำตัวเงา หน้าตาสวย
ครับผมยืนเชิดยืนนันดีพี่น้อง
เอา งามเพื่อนงามตัวอีกนี่ก็ได้
อ่า งามเพิ่นงามโตเอาแล้วแต่พี่น้องเด้อ
เอาเอาเอาอีกรอบนึงบ่เจ็บใจ
อ่าแล้วแต่พี่น้องที่ตัดสินใจเอา
เอา
ถ้าสะดวกก็คืออีแม่เพิ่นเนาะมาเบิ่งหน้าคอกเลยพี่น้อง
แมน
อ่ามาเบิ่งอยู่ที่หน้าคอกหน้าฟาร์มเฮาเลยครับ
แมน
เนี่ย มาเบิ่งกันมาจับมาบายเบิ่งครับผมมื้อวานนี่เพิ่นก็มาจังซี่แหละพี่น้อง อ่าเพิ่นก็มาช่วงค่ำพอดีครับผมเพิ่นก็มาจับมาบายเบิ่งพี่น้องครับ
เพิ่น เวิร์ เอา
เนี่ย
บอกว่าพ่อไปพ่อมาอยู่ดอก ค่าซ้ำนี่
เนี่ย ครับผมเอา
กันเขาหน้าป่าแล้วมันก็สิบ่เป็นราคานี่ล่ะเนาะ
<laughs> ใหญ่ไปหนาพ่อเนี่ยเนี่ยครับผมเขาเอิ้นว่าซื้อซื้อแบบ
แม่น
เอาอนาคตเนาะซื้อเอาใหญ่ไปหนาเพราะว่าหนึ่งเพิ่นกับฟันน้ำนม
เอาอนาคตเฮา แม่น
อ่ายังสิพัฒนาไปอีกหลายพี่น้องบ่หลุดดอกครับร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ซัวสิได้ผสมเนาะพ่อเนาะ
ขอแข้งขอขาขึ้นสูงดีเบิดทั้งสไอ้ทั้งหน้าทั้งหลังกล้วยตัวนี้เอา
ครับเนี่ย อ๋อ เนี่ยพี่น้อง
เอาซะละพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผม
ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพื่อเป็นยังไงครับผม
เอาควายน้อยแม่นี่เด้อเป็นแขวน้ำนมความสูงเพื่อนร้อยสามหาบวกลบ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบเป็นแม่สาวฟันน้ำนมอายุเพิ่นเนี่ยพ่อ
อายุเพิ่นนั่นจักเดือนก็เฮ้อยู่ในใบ
สิบสี่เดือนครับผม
สิบสี่เดือนเนาะ
อายุสิบสี่เดือน
อืม ในใบสิบสี่เดือนเนาะ
ครับผมเป็นลูกผู้ใดพ่อ
ลูกเก้าเจริญ
นี่แหละพี่น้องลูกสาวของพ่อเก้าเจริญเนาะครับเนาะอายุสิบสี่เดือน
มัน
เกิดจากแม่เท่าไหร่พ่อแม่เพิ่นนี่
ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่แล้วงูจังเสีย้
โอ ครับเนี่ยแม่เพิ่นนี่จังได้กันร้อยสี่สิบกว่าอยู่เนาะ
แม่น
ครับ
อายุสิบสี่เดือนได้ซ้ำนี่ก็เอาแล้วเว้ย
อืมครับเอาพ่อถอยขาหลังหน่อยนึงครับผม
ถ้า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 
อ่าเพิ่นแม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนพ่อ
สายเพชรอุดรบัดนี่
สายเพชรอุดรนี่แหละพี่น้องนี่ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่น
แต่จังว่าหมูเจ้าให้เบิ่งสองสายพันธุ์เลย
ครับ บางหันเฮาทายมันแดดพี่น้องก็เลยหยับเขาห่ม
แม่น
อ่ามันมันแดดพวกพี่น้องอ่าห้วยมันไอ้
มันแดดมันแดดค่อยฮ้อน
นั่นมันฮ้อนแดดก็เลยหยับเขามาทายอยู่ห่มให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยงามงามพี่น้องตัวนี้ก็เงา
ว่า
ได้ข่าวดีขนาดค่อยน้อยตัวนี้เฮ้ย
เฮ้ย คุณพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เอาขาดีๆละเออ
เพิ่นฮ้อนหากันกับโตวังหันแล้วพี่น้องเพิ่นติดกัน
จัดบด แมน
อ่าเนี่ย
พูดเงาบ่เจ้าว่า
โอ้ลำตัวยาวเป็นสีดอกเหล้าครับผม
สีดอกเหล้าเด้อพี่น้องมาเบิ่งตัวกิ่งเด้อ
เนี่ย ลูกสาวของพ่อเก้าเจริญในวัยสิบสี่เดือน
เบิ่งพุ่น โอ้ยหน้าตาแม่มาเบิ่งหน้ามา
พี่น้องเบิ่งเอาครับผมเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่น้
โอ ยตาแต้ม
เนี่ยตาแต้ม
แก้มเจ้ากาตั้มเอ้า
ตาแต้มแจ่มจ้ำนี่พี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์ชัดเจนคือกันเลยพี่น้อง
อัตลักษณ์สองตัว
เนี่ยข้อผูกโบคือกันครับ
แต่ว่ากำไรก็มีหน้าหลังเบิด้
โอ ยเนี่ยโอ้เผาพี่น้องครับเบิ่งแข้งขาแข้งขานี่ไง
อืม
อ่าสายเพชรอุดรนี่เป็น
ท้ายข้างๆน้ำนี่
เจ้าเนื้อเจ้าหนังอยู่แล้วพี่น้องครับผมนี่กำไรเก่านี่หนาหลังเนาะครับเนาะเนี่ย
แม่น เอาเบิ่งหน้าบาดเดี๋ยวคนแนะนำพุ่นบน
เนี่ยที่สำคัญเนี่ย
หน้าสวยขนาดพุ่น
หน้าตาพี่น้อง
พุ่น
เนี่ยหัวหมอท่องครับ
กระบาลหนานี่อกขาใหญ่ๆเลยนี่
โอ้เนี่ย
กล้องคู่คือกัน
ครับ เนี่ย
ขวัญทัดมาล่าก็มีฮะเห็นบ่
พี่น้อง
โอ้
เบิ่งครับผมเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาตัดสินใจเอาพี่น้อง เอาพ่อจัดท่าเพิ่นเอาย่างวนจัดท่าเพิ่นจักหน่อยนะครับเออ
งามงามงามพี่น้อง
<coughs> ล่ะ
เอาเอาย่างมาย่างเพิ่นเบิ่ง
เนี่ยเบิ่งช่วงท้ายเบิ่งพี่น้องผมเบิ่งครับท้ายหางดีเด้อพี่น้องเด้อหางหลายๆเลยพี่น้องครับท้ายหางเพิ่น
เอ๊บ เอา บ่มีตำหนิตีโคนเด้อขาบ่ถกบ่ถอน
ครับ
หางบ่เล่าบ่ดอกเด้อพี่น้องเด้อ อืม
ลูกสาวของพ่อเก้าเจริญ
มีใบมีหลอดเบิดทุกโตเด้อคันว่ามีก็มี
อ่า นี่
นั่นล่ะมา
เพิ่นห้องห้องหากัน เอาเอาอยู่จัดท้ายพี่น้องเบิ่งงามๆบัดนี้เนี่ย
ไปไปไป เอาไป
ผมเอาอีกน้อยนึงพ่อเดินหน้าเด้อครับเดินหน้าน้อยนึง
เอา
เดินหน้าเออเอาพ่อบัดนี้จับขาหน้าเออนี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาครับผม
เฮ้บ เอาควายแม่นี่เด้อความสูงเพิ่นร้อยสามสิบห้าบวกลบอายุสิบสี่เดือนเด้อ
ครับผม
เป็นลูกของเก้าเจริญมีใบมีหลอดพร้อม
ครับ ครับ
เปิดคะแนนไว้ให้หมู่เจ้าสามสิบเก้าคะแนนเด้อ
เนี่ยพี่น้องสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่สาวฟันน้ำนมเนาะตัวที่สองครับผมเป็นลูกของพ่อเก้าเจริญ
งาน อันนี้สายเพชรอุดร
อายุสิบสี่เดือน เกิดจากแม่สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนั้นเกิดจากแม่สายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อมันมีสองสายหมู่เจ้าเลือก
ครับผม ครับมือนี้ก็คือเฮามีเป็นสาวน้อยสายพัฒนาเนาะอ่าสาวน้อยสายพัฒนาผู้ใดที่กำลังมองหา
เออ หน้าตา หน้าตางามคือกันเลยครับตัวน่ะ
เนี่ยพี่น้องเอาให้เบิ่งอีกสักรอบครับผมมือนี้เฮามีอยู่สองรายการ
โอเคคน
อ่าให้พี่น้องเบิ่งชัดๆครับผมนี่
หน้าตาสวยบ่ตุไปจะเอาไปเลี้ยงสู้โตพี่น้องไป
นี่พี่น้อง เบิ่งท่าเพิ่นยืนพี่น้อง
อืม
หุ่นแข้งขานี่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตานี่ตาแป๋วตานกเป็ดน้ำเหมือนบ่พ่อนี่ตาหวานๆนี่ครับผม
ไง แม่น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 
เนี่ยตาหวานพี่น้อง
หน้าตากะงามหน้าตากะสวยสวยเพิ่นสวยตัวอีอะไรก็ได้
ครับหน้าตาหวานพี่น้อง ครับผมเนี่ยหวานแล้วก็เราลำตัวลำคิง
เอาคุณ สีดอกเหล้าตัวนี้งาม
อ่าตัวนี้ได้เนื้อหนังเนี่ยเนื้อหนัง
คุณเห็นบ่คุณ
ครับนี่เบิ่งหางพอพอจับหางเพิ่นลงเบิ่งนี่พ่อ
เอ๊บคุณ
หางนี่ยาวสุดโตเด้อพี่น้องเด้อ
คุณหางเงาเงาหางก็ดี
หางนี่ยาวสุดโต
เงาหางก็ดีท้ายก็เก่งเอาให้หมู่เจ้าพิจารณาเปิดไว้สามสิบเก้า
ครับผม ครับ
ตัวนี้เป็นลูกไอ้เก้าเจริญ
ครับผม
ตัวนั้นเป็นลูกไอ้เบิ่มพันล้านให้หมู่เจ้า
ครับพอพอโอ้ยนาเพิ่นมาครับพี่
พิจารณาพิจารณาซ่อมเบิ่งเด้อ
ครับผมเนี่ย
มาล่ะมามาไว้พี่ให้เพิ่นเบิ่งอีก
ก็คือว่าแล้วพี่น้องเฮียนได้ก็ได้ได้สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นเนาะอ่าก็คือว่าพี่น้องเอามาซื้อควายไปไว้ทะเลี้ยงได้พี่น้องเด้อ
<laughs>
เนี่ยครับนี่เบิ่งก่อนนี่ล่ะพี่น้อง
เอา ผู้บ่ได้ผู้บ่ได้ก็ทาจักหน่อยก็จังมาซื้อคือเก่าก็ได้ดอก
โอ้ผู้ได้ อ่าผู้บ่ได้ก็ท้าจ่าจนได้เลยพี่น้องแล้วก็คอยโทรมาถามเนาะ
เพิ่นก็สิให้ทุกคนน่ะพี่น้องเอ้ย
ครับผม
ใจเย็นๆน้ำท่วมกันหลายช่วงนี้ เอาเป็นก็
เอาฝากได้พ่อวันนี้เอา
เอออันอีกในนึงก็เป็นกำลังแรงใจให้หมู่เขาเจ้าน้ำท่วมเนาะรู้ตนกัน
ครับ ครับผมเนี่ยแหละพี่น้อง
อันผู้ใดพ่อซอยเหลือกันได้ก็ซอยเหลือกันไปเนาะ
ครับ
คนไทยน้ำกันเฮา เอา เอาฝากช่องใบบุญชาแนลเด้อกดติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์หมู่ข่อยแน่ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามตามโทรมากันหลายสายบ่ได้
ครับ ครับ
ผู้ได้ไปแล้วให้กับคำคำคุณคุณเด้อแม่ย่า
ครับ
แม่ย่าโน่นศิลาขอนแก่นเฮานี่แหละเนาะมื้ออื่นข่อยสิไปส่งเจ้า
ครับ อืมครับผม
เอา เอาเอาสั่นละให้เพิ่นไปเบิ่งช่องอื่นนำ
ครับ ครับผมเอาไว้รุ่นใจร้อนเนาะ
อ่า
<laughs> เอาแต่สำหรับคลิปนี้เขาก็มีหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าก็ ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีนะเพิ่นบ่นี่
<laughs>